มาอีกแล้วนะครับ ส่งมาอย่างไวเลยกับพัสดุกล่องใหม่นะครับ กล่องนี้นะครับจะเป็นอะไรนะครับ เราไปรับชมกันเลยครับ อ๋อ ตกใจเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นหนังสือเก่าๆนะครับ ภาษาไทยนะครับ เป็นภาษาไทยนี่นะครับ โอ้ เก่ามากครับ ปีสองหนึ่งนะครับ นี่นะครับ โอเค เก่านะครับ นี่ หนังสือเก่าๆนะครับ โอเคนะครับ เป็นหนังสือเรียนนะครับ ตอนที่ผมเด็กๆเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูเล่มต่อไปนะครับ ฉบับต่อไปนะครับ นี่นะครับ เมื่อก่อนนี้อาจจะไม่เห็นคุณค่านะครับ สิบเก้า มีนาสามสี่นะครับ นะครับ นี่คือแบบเรียนนะครับ เดี๋ยวว่างๆต้องมานั่งอ่านแล้วนะครับ โอเค เยี่ยมเลยครับ เมื่อกี้ปห้า ปห้าเล่มสองนะครับ อันนี้เป็นปห้าเล่มหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เงาะป่านะครับ มาดูเล่มต่อไปนะครับ ปหกเล่มสองนะครับ ต่อไปครับ ปหกเล่มหนึ่งครับ เรามาย้อนอดีตกันหน่อยนะครับ นี่ มีเป่าบุญจิ้นมีของไทยด้วยนะครับ โอเคนะครับ และมาดูใบสุดท้ายนะครับ ว่าคืออะไรนะครับ นี่ ปหนึ่งนะครับปหนึ่งเล่มสองนะครับ ไปดูกัน นี่ครับเล่มที่ เป็นเล่มแรกๆเลยนะครับวีระเจ้าจ๋อนะครับมานีมานะนะครับเจ้าโตชูใจสีเทาปิติแล้วก็เจ้าแก่นะครับสวยงามมากครับ นี่นะครับ กระดาษยังดีๆอยู่เลยนะครับ นี่นะครับ นี่ โอ้ อ่ะว่างๆเดี๋ยวก็จะไปนั่งเปิดอ่านดูนะครับดูว่าตอนเด็กๆเราเคยเรียนแบบไหนมานะครับ โอเคเลยนะครับ อ่ะสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้นะครับกับหนังสือกองโตนะครับนี่นะครับเป็นหนังสือเก่าๆเก่าๆซึ่งวันนี้นะครับมีคุณค่ามากๆนะครับมีคุณค่ามากๆเลยนะครับยังไงเดี๋ยวเราไว้พบกันในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ